The Nai B สวัสดีครับ ขอรับสู่ Nai B Channel ครับ กับ Nai B Special Clip ครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปเที่ยวแต่อย่างใดเป็นคลิปพิเศษที่ผมอยากจะทำขึ้นมา นั่นก็คือ Nai B ลาบวชจ้า อย่างแรกนี่คือเคลียร์ห้องกันดีกว่า ห้องโคตรรกเลย ตอนนี้ก็จัดว่าดูดีในระดับหนึ่งครับ เดี๋ยวผมเหมือนแม่ผมจะมาแล้ว เดี๋ยวผมไปรับแม่ก่อน เสร็จ ตอนนี้ของเก็บเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็กลับบ้านกัน ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงบ้านแล้วครับ สิ่งที่ผมต้องพึงกระทำอย่างแรกเลยก็คือ การกักตัวนั่นเอง กักตัวนั้นต้องไปทำยังไงก่อนก็คือต้องไปแจ้งอสมก่อน อสมที่ย่อมาจากอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านครับทุกคน โอเค let's go หลังจากคุณไปแจ้งอสมมานะครับ คุณก็จะได้ใบตรวจเช็คครับผม แล้วก็เครื่องวัดอุณหภูมิฮะ เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยจนถึง 14 วันครับผม What? 36.0 และตอนนี้เวลามันล่วงเลยมาถึง 7 วันละ ผมเหลือเวลาอีก 5 วันครับ ก็จะครบ 14 วัน ผมจะพูดถึงเหตุผลว่าทำไมผมถึงบวชนะฮะ เหตุผลที่ผมจะบวชเนี่ยมีอยู่ 4 ข้อ ได้แก่ เหตุผลแรก คือผมรู้สึกว่าผมเบื่อหน่าย แล้วก็หมดไฟในการทำงานครับ คือพูดง่ายๆก็คือหมด passion นั่นแหละ เหตุผลที่ 2 รู้สึกเอือมระอากับพฤติกรรมคนอื่น แล้วก็เบื่อหน่ายกับสิ่งที่ตัวเองเป็น ก็คือผมทำดีกับคนอื่นมากเกินไปครับ นั่นก็คือการเป็นเจ้าหนี้ฮะ การช่วยเหลือคนอื่นโดยการให้ยืมตังค์เนี่ยมันไม่ดีเลยฮะ และสุดท้ายก็คือใช้ช้าว่ะ เมื่อไหร่จะให้ผมสักทีวะ ได้ แต่ว่าล่วงเลยมาเกือบจะ 4 เดือน เพิ่งจะให้ และบางเคสก็ไม่ให้ผมก็มี ก็ถือว่าทำบุญไปว่า เหตุผลที่ 3 ผมขับรถล้มมาแล้ว 2 ครั้งฮะ รู้สึกว่าตัวเองประมาทเกินไปหรือเปล่า เลยคิดว่าถ้าบวชเนี่ยอาจจะช่วยทำให้ตัวเองเนี่ยลดความประมาทลงก็ได้ มั้ง เหตุผลที่ 4 เหตุผลสุดท้าย ผมอยากพักผ่อนครับ ผมรู้สึกปวดสมองกับทางนี้เหลือเกิน ผมเลยอยากพักผ่อนจิตใจโดยการอ่านธรรมะกลบใจ อาจจะดีขึ้นมาก็ได้นะจ๊ะ ต่อจากนี้ผมจะเริ่มท่องบทสวดขอบวชกันนะจ๊ะ บทสวดขอบวชเหมือนจะมีอยู่ 2 แบบมั้ง ก็คือเอสาหังแล้วก็อุกาสะ เอสาหังจะเป็นของวัดที่เป็นนิกายธรรมยุต อุกาสะจะเป็นของนิกาย
มหานิกาย
โอเค ส่วนของผมเนี่ยที่จะได้ท่องจะเป็นของนิกายธรรมยุตนั่นก็คือเอสาหังนั่นเองจ้ะ ผมมาเริ่มกันดีกว่าว่าวันหนึ่งผมท่องได้หรือเปล่า Let's go ผ่านมา 2 วันแล้วสำหรับการท่องบทสวดเอสาหังก็ยังจำไม่มากนัก เดี๋ยวก็พยายามฝึกต่อไปครับจนกว่าจะถึง 14 วัน นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาทำในสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับบทเลยแต่ว่า เป็นสิ่งที่วัยรุ่นชนบทต้องทำนั่นก็คือการสายข้าวเอง ปกติงานบ้านทำนองนี้ผู้หญิงจะเป็นคนทำนะครับ แต่ว่าวันนี้น้องสาวผมไม่อยู่ก็เลยทำแทนแล้วกัน ครับ ตอนนี้เวลาล่วงเลยมาจนถึง 14 วันแล้วฮะ ผมจะนำใบผลตรวจเนี่ยไปคืนอสม.แล้วก็จะไปแจ้งขอจัดงานที่เทศบาล แล้วก็ไปซื้อของมาเตรียมงานกันจ้ะ Let's go
มาขออนุญาตนักเรียนบวชก็ได้ไป
โอเค ตอนนี้ผมได้ใบขออนุญาตจัดงานมาแล้วฮะ ในนี้จะประกอบไปด้วยข้อบังคับ แล้วก็ข้อจำกัดในการจัดงานต่างๆในช่วงโควิดเนี่ย ต่อไปเราจะไป ช้อปปิ้งต่อจ้ะ
ข้อสองใส่ได้จ้ะ
ตอนนี้ผมได้เครื่องบวชมาเรียบร้อยแล้วจ้ะโดยราคารวมทั้งหมดทั้งสิ้น 5,300 บาทครับผม ต่อไปเราจะไปช้อปปิ้งกันต่อซื้อของมาทำอาหารกัน Let's go ครับสำหรับราคาช้อปปิ้งในวันนี้ รวมทั้งอุปกรณ์แล้วก็อาหารเนี่ยอยู่ที่ 5,000 ถึง 6,000 ในราวๆนี้ฮะแต่ว่าถ้าจะรวมกับเครื่องบวชแล้วก็ปาไปประมาณ 12,000 13,000 ว่าได้ครับผม หลังจากนี้ผมก็มาดูกุฏิที่ผมจะต้องมาอยู่ครับในอนาคตนะฮะภายในกุฏิยังไม่สะอาดมากเดี๋ยวเรามาปัดกวาดอะไรสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมเข้านาคเสร็จแล้วนะครับ เสียดายที่ไม่ได้ถ่ายฉากนั้นมาให้ดู แต่ว่าหลังจากนี้เราจะมาเป็นเด็กวัดครับ หรือภาษาอีสานเรียกว่าสังกรีวัด ซึ่งคือการกวาดลานวัดครับ แล้วก็คอย support พระในหลายๆอย่างนะครับ โอเค let's go เช้าวันแรกของการเป็นเด็กวัดหรือสังกรีวัดเนี่ย ไปช่วยหลวงพี่บิณฑบาตครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดอุโบสถนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องบวชแล้วนะครับ โอเค ในอุโบสถนี่คือแบบว่า แบบขี้นกเยอะจัดอะครับ นกน่าจะมาชุมนุมกันเยอะอะฮะ เดี๋ยวเรามาทำให้มันสะอาดกันเถอะ แบบเอี่ยมอ่องไปเลยพี่น้อง ตอนนี้ครับภายโดยรวมของพระอุโบสถก็ถือว่าสะอาดเรียบร้อยครับ สิ่งเราต้องทำต่อจากนี้ก็คือ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการบวชพรุ่งนี้จ้ะ
ไม่ได้กล้องงามแท้ไป อันนี้เอาไปใส่น้ำตอนเพิ่นตัดผมเด้อ ก็สิมีอัน ใบบัว ใบตกอันนี้ใส่น้ำหมู่ แต่ว่าหลวงตาจัดไว้ให้ละ ก็ที่สันจะหันแล้วพุ่นแล้วกลับมา กลับมาแล้วก็พอดี น่ากินข้าวสู้ผลเรียบร้อยก็ออกแห่มาบวชพี่ เพราะว่าตาไม่ได้เข้าไปอยู่แล้วล่ะ
ตอนนี้หลวงตาปลงผมเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปจะเป็นการเดินทางจากวัดไปยังที่จัดงานซึ่งก็คือบ้านผมเองปะตามผมมาดีกว่าฮะ ขอบคุณที่รับชม The Nai B บวช part ที่ 1 นะครับ คลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาที่นี่ด้วย หรืออยากให้ปรับปรุงในส่วนไหน สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจริญพรจ้ะ